สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เนื้อสวยมากครับเพื่อนๆ พิมพ์ทรงถูกต้องครับ เนื้อละเอียดมากครับองค์นี้ เป็นหินอ่อนแล้วครับ มวลสารชัดเจนครับ สวยมากครับเพื่อนๆ ด้านข้าง ครับ มีเม็ดพระธาตุฝังอยู่นะครับ รอยแตกรอยแยกมีครบครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับผม สวยมากครับเพื่อนๆ ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ